สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ เทคนิคการผูกห่วงคล้องด้วยเงื่อน Double Dragon ที่เห็นอยู่ในวิดีโอนี้เป็นการผูกสำเร็จนะครับ ซึ่งวิธีผูกสำเร็จเราได้นำเสนอไปแล้ว แต่ว่าวิธีที่ใช้เชือกวิ่งนะครับในการผูกยึดกับอุปกรณ์เนี่ยเรายังไม่ได้นำเสนอเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่เราจะนำเสนอให้ FC ไปฝึกและสามารถปรับใช้กับงานได้อย่างมั่นคงและได้อย่างมีความเชี่ยวชาญเกิดทักษะนั่นเอง วิธีทำนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับเราขมวดเชือกมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับนี่หลังจากนั้นเราใช้เชือกวิ่งเนี่ยสอดเข้ากับอุปกรณ์อาจจะได้แบบนี้นะครับ อุปกรณ์เนี่ยเราสมมุติว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถเปิดข้างได้ เช่นห่วงเหล็กวงกลม เราจึงต้องผูกวิธีนี้นะครับ เพราะว่ามันเปิดคล้องไม่ได้นะ เราต้องใช้เชือกวิ่งนะลำดับต่อไปเราจะพันปลายเชือกวิ่งเนี่ยวิ่งไปข้างบนบนหูที่เราเตรียมเอาไว้สองรอบนะครับ 1 2เห็นไหมครับ ได้แบบนี้ ห่วงตัวนี้เป็นหูที่จะรัดอุปกรณ์นะครับ เราสามารถปรับให้มันสามารถเข้ากับอุปกรณ์ได้มันปรับได้เห็นไหมครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยสอดเข้าไปข้างใน จากข้างล่างขึ้นข้างบนได้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึงเชือกหลักที่อยู่ข้างล่างเพื่อให้มันรัดเห็นไหมครับ ดึง จัดเข้าที่เลยครับสำเร็จแล้วครับสำหรับห่วงคล้อง Double Dragon โดยใช้เชือกวิ่งคล้องยึดกับอุปกรณ์ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ